รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ยินดีต้อนรับคณะผู้ศึกษาดูงาน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 โรงเรียนบ้านหนองเพรางายสลากกินแบ่งสงเคราะห์ที่ 364 หอมบุญนาคอนุเคราะห์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองเพรางาย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี บริหารงานโดย นายประยูร ยศพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเพรางาย จำนวนบุคลากรโรงเรียนบ้านหนองเพรางาย รวมทั้งสิ้น 18 คน จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 รวมทั้งสิ้น 163 คน การบริหารงานแบบ BNAC โมเดล โครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย 1. บริหารงานการเงิน 2. บริหารงานทั่วไป 3. บริหารงานบุคคล 4. บริหารงานวิชาการ อัตลักษณ์ของโรงเรียน งดงามตามมารยาทไทย เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนบ้านหนองเพรางายได้รับการประกันคุณภาพภายในประจำปีการศึกษา 2564 ทั้ง 3 ด้าน อยู่ในระดับดี โครงงานคุณธรรมเด่นของนักเรียนคือ โครงงานลูกประคบประกบหัวใจใส่ใจชุมชน โครงงานนี้เป็นโครงงานส่งเสริมด้านความกตัญญู ซึ่งความกตัญญูเป็นหนึ่งในคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ความสำเร็จของโครงการนี้ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลแลกเปลี่ยนเรียนรู้โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ของเขตตรวจราชการส่วนกลาง และเขตตรวจราชการที่ 1 รางวัลเหรียญทองระดับชาติ งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา 2561 ได้รับป้ายพระราชทานมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ผ่านการประเมินรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา 2564 ถึงปีการศึกษา 2568 ปฐมนิเทศและประชุมผู้ปกครองนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา ทำบุญเนื่องในวันปีใหม่ สวดมนต์ นั่งสมาธิ พิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2565 ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมวันมาฆบูชา วันเข้าพรรษา และวันสิ่งแวดล้อมโลก ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมด้านประชาธิปไตย โดยมีการเลือกตั้งประธานนักเรียนและสภานักเรียน นักเรียนได้ร่วมเดินรณรงค์ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก คณะครูได้เข้าร่วมอบรมการป้องกันอัคคีภัยภายในโรงเรียน กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สเต็ม กิจกรรมรักการอ่าน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านสื่อคณิตและฝึกคิดเลขเร็ว กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการทดลองและการปฏิบัติจริง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่บูรณาการให้นักเรียนมีคุณลักษณะด้านคุณธรรม จริยธรรม ตามค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ ขอบคุณค่ะ